สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เจอกับ Paa Muakdang in Australia กันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนาน เจอพายุฝนด้วย เจอสถานการณ์น้ำท่วมด้วย เราก็ยุ่งยุ่งกับการทำมาหากินด้วยค่ะเพื่อนๆ วันนี้หลังจากที่ป้าหมวกแดงแวะมาเยี่ยมน้องแมวที่โรงพยาบาล ก็เลยถือโอกาสขับรถเลยมาดูแถววินซากันค่ะ คือแถววินซาเป็นย่านที่เจอน้ำท่วมหนักมากใน1สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้น้ำก็ลดแล้ว เราก็เลยผ่านมาชมสถานการณ์แถวนี้กันค่ะ เห็นของที่กองอยู่แถวข้างถนนไหมคะเพื่อนๆ นั่นล่ะค่ะ คือบ้านของผู้ที่เดือดร้อน โดนน้ำท่วม โดนน้ำไหลทะลักเข้าบ้าน เขาขนของออกมากองทิ้งกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เต็มเลยค่ะ เกลื่อนถนนเลย เนี่ยขนาดผ่านมาหลายวันแล้ว ตามถนนเส้นนี้ก็ยังมีน้ำขังอยู่ค่ะ คือน้ำยังไม่ถึงกับแห้ง 100% ยังมีขังมีแฉะอยู่ พวกของที่โดนน้ำท่วมน้ำที่เป็นขยะก็ยังถูกเก็บถูกเคลียร์ยังไม่เสร็จเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย เห็นแล้วก็สงสาร หดหู่ใจ แล้วก็ยังมีกำลังใจในการทำมาหากินขึ้นอีกเยอะ เพราะว่าคนที่เขาเดือดร้อนกว่าเรา มีอีกมากมายค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราอาจจะมีปัญหาบ้าง เราอาจจะเหนื่อยบ้าง แต่เราต้องสู้ มีคนที่เดือดร้อนกว่าเราอีกมากมายค่ะเพื่อนๆ สู้กันต่อค่ะ เดี๋ยวป้าหมวกแดงจะขับรถไปดูแถวริเวอร์สโตน แถวบ้านที่ป้า คือเมืองที่ป้าหมวกแดงอยู่ที่เปิดร้านอาหารอยู่ค่ะ อีกฟากหนึ่งของริเวอร์สโตน น้ำก็ท่วมจนเขาทำมาหากินกันไม่ได้เป็นอาทิตย์เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะขับรถเลยไปดูแถวนั้นกันนะคะ เนี่ยค่ะ สองข้างทางที่หญ้าเป็นเวิงสีส้มๆเหลืองๆเป็นเวิงอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นจุดที่ถูกน้ำขังหลายวัน ทำให้พืชทำให้หญ้าแถวนี้ตายกันหมดค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ น้ำยังแห้งไม่สนิทเลย อันนี้คือฟากหนึ่งของเมืองที่ป้าหมวกแดงอยู่นะคะ น้ำท่วมมาครึ่งเมืองเลย โชคดีที่ฝั่งที่ป้าหมวกแดงอยู่เป็นเนินสูง น้ำก็เลยขึ้นไม่ถึงค่ะเพื่อนๆ ฝั่งที่เสียหายมากสุดของ Riverstone คือฟากหนึ่งของสถานีรถไฟเนี่ยค่ะ น้ำจะท่วมเต็มเลยนี่น้ำเพิ่งจะลดนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าสภาพถนนก็ยังขรุขระยังใช้งานได้ไม่เต็มที่แล้วก็ ทางรถไฟก็ยังไม่ได้เปิดทำการค่ะ เพราะว่าน้ำขังนองไปหลายวันเกิดความเสียหายค่อนข้างมาก ฟากนี้เขาเคลียร์ขยะไปหมดแล้ว น้ำลดแล้ว แต่ว่าสภาพร่องรอยน้ำท่วมก็ยังให้เหลือให้เห็นอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าอยากรู้ว่าน้ำท่วมสูงขนาดไหน ให้มองหญ้าที่เป็นสีส้มๆค่ะเพื่อนๆ น้ำขังไปถึงไหนหญ้าจะแห้งตายกลายเป็นสีเหลืองๆส้มๆไปถึงตรงนั้นเลยค่ะ เนี่ยเลย โอ้ยไม่ไหวแล้วอย่ามาอีกเลยพายุฝนขอร้อง เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปดูในซอยหนึ่งของ Riverstone เห็นว่าน้ำท่วมเยอะเหมือนกันค่ะ บ้านเรือนเสียหายกันหมดเลย เพราะว่าแถวนี้เป็นบ้านชั้นเดียวแบบติดกับพื้นดินนะคะ เดี๋ยวเราลองแวะเข้าไปดูหน่อยก็แล้วกัน โอ้โห เพื่อนๆ เห็นกองขยะอยู่ข้างหน้าเนี่ยไหมคะ เนี่ยละค่ะ บ้านของผู้คนที่น้ำทะลักเข้าไปในบ้าน เขาต้องขนตู้ขนที่นอนขนเฟอร์นิเจอร์ออกมาวางทิ้งกันแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ เต็มไปหมดเลย โอ้ยของดีๆทั้งนั้นน่ะ โดนน้ำดูสิคะ เสียดายจังเลยค่ะเพื่อนๆ คือของเครื่องเรือนที่เป็นไม้ พอโดนน้ำโดนความชื้นแช่ขัง ก็จะเกิดเชื้อรา เกิดการอับชื้น เกิดความผุ ก็คงใช้งานไม่ได้อีกแล้ว ก็คือต้องทิ้งอย่างเดียวค่ะ แต่ตอนนี้ Paa Muakdang เห็นกระถางปูน กระถางต้นไม้ <laughs> ก็เลยใช้คุณลุงลงไปยกกระถางให้เมื่อกี้ ได้กระถางไปปลูกต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ กระถางปูน <laughs> เห็นถ่ายอยู่เป็นวิดีโอ มาเก็บ
เนี่ยตัวนี้น่าจะเอา
โอ้ตัวแข็งแรงมากดาริง มันมีกระถางอีกอยู่ที่รัก <laughs> ขอหยิบกระถางตามประสาคนชอบปลูกต้นไม้ละค่ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ